สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ 19 ตุลาคม 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 3 กับ 6 ก็ 1011 นะ 13 14 16 40 41 42 44 46 เพื่อนๆก็รูดยาวนะ ถ้าไม่ชอบแนวทางนะคะ จับคู่ก็ 1 4 4 1 1 3 3 1 1 6 6 1 6 4 4 6 3 6 6 3 นะคะ 1 4 2 3 6 0 1 3 6 แล้วก็ 4 6 3 ต่อไปพิเศษตัวเด่นก็คือ 2 กับ 3 5 กับ 6 2 0 2 3 2 4 2 5 2 6 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 9 1 3 6 2 5 1 6 3 9 3 5 6 3 6 2ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปปกติ 3 กับ 6 5 กับ 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 นะคะ 6 0 6 1 6 2 6 4 6 6 6 8 6 9 3 6 0 8 6 0 5 8 6 แล้วก็ 3 6 8 จับคู่ก็ 3 5 5 3 3 6 6 3 3 8 8 3 อย่าลืม 135 เด้อมันชอบมาอย่างนี้ ที่357 ก็ได้ 135 357 ก็ได้นะ135 แล้วก็ 357 เนาะ ต่อไป VIP ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ที่จริงมัน 0 กับ 3 5 กับ 8 นะคะ เราจับ 0 กับ 8 ให้นะ เพราะว่า 3 เราลงปกติไปแล้วเนาะ ก็ดูเอาถ้าใครจะเล่น 0 กับ 3 นะคะ ก็ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 6 0 8 8 0 8 1 8 2 8 3 8 5 8 6 0 3 3 5 8 8 6 8 0 0 8 3 3 8 0 3 5 นะคะ จับคู่ก็ 0 3 3 0 0 5 5 0 0 8 8 0 3 8 8 3 นะคะ อย่าลืมจับ 4 แนวทางนี้นะ ปกติกับ VIP เด้อวันนี้ เฉพาะกิจกับพิเศษ แต่ทางที่ดีก็คือจับ 4 แนวทางนี้เลยเนาะ 3 กับ 6 มา เฉพาะกิจพิเศษปกตินะ 5 กับ 8 5 กับ 3 พิเศษปกติ VIP จับคู่ซื้อด้วยกันเลยทั้ง 4 แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ